กระทงทำมาจากซังข้าวโพดและเปลือกมะพร้าว วัสดุจากธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายง่ายที่ถูกนำมาสร้างสรรค์ให้มีรูปทรงที่สวยงาม ในหลากหลายรูปแบบ ทั้งรูปเรือ รูปหัวใจ กำลังได้รับความนิยมจากผู้บริโภคที่มาเลือกซื้อกระทงปีนี้ โดยเฉพาะกระทงรูปนกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากมีราคาจำหน่ายที่ไม่สูงมากนัก โดยอยู่ที่ประมาณอันละ 50-100 บาทเท่านั้น ขึ้นอยู่กับขนาดและรูปแบบของกระทง ขณะที่กระทงขนมปังที่ยังคงเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องในช่วงหลาย ๆ ปีมานี้ เนื่องจากเป็นกระทงที่สามารถย่อยสลายเองได้ และสามารถเป็นอาหารของสัตว์น้ำได้อีกด้วย และในปีนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ได้เพิ่มไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการเพิ่มสีสันกระทง ให้มีสีสันสดใส และออกแบบรูปทรงให้มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ตูนหรือรูปสัตว์ต่างๆ อย่างกระทงรูปทรงเต่าน้อย ที่ผู้ค้าได้ใส่ลูกเล่นเพิ่มเติม ด้วยการเขียนคำอวยพรไว้ที่หลังของมันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นรวยๆ เฮงๆ ขอให้สวย ขอให้หล่อ รักนะจุ๊บจุ๊บ ซึ่งคงจะถูกใจบรรดาวัยรุ่นกันไม่น้อยเลยทีเดียว กระทงเทียนหอม กระทงสวยงามที่มีความแปลกใหม่ เป็นกระทงอีกรูปแบบที่ได้รับความสนใจจากผู้ซื้อเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน
จะเน้นเป็นวัสดุธรรมชาติอะค่ะอย่างพวกใบตองกล้วยอะไรเงี้ยค่ะจะไม่ใช้โฟมอะไรเงี้ยใช้ดอกไม้สดอะไรประมาณเนี้ยค่ะการลอยกระทงอะค่ะคือเข้าใจว่าก็เป็นวันพิเศษที่เราจะแบบเหมือนขอขมาพระแม่คงคาเนาะเหมือนเราแบบเราใช้น้ำมาแล้วทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบปีที่ดีที่แบบเราจะมีโอกาสได้ลอยกระทงแล้วก็ได้ขอขมาแม่พระคงคาด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้แบบออกมาลอยกระทงด้วยกันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ค้าย่านปากคลองตลาดต่างบอกว่าบรรยากาศของเทศกาลลอยกระทงในปีนี้คึกคักกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากในปีนี้มีการจัดงานกันหลายแห่ง อย่างงานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทง และ River Festival 2015 หรือสายน้ำแห่งวัฒนธรรมที่มีการจัดขึ้นที่ท่าเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาถึง 7 แห่ง ทำให้เทศกาลลอยกระทงปีนี้ ยอดจำหน่ายกระทงเพิ่มสูงขึ้นถึง 2 เท่าจากปีที่ผ่านมา
คึกคืนมากค่ะ ปีนี้เพราะว่าทุกสถานที่มันจัดงานและอย่างตามวัดนี่มีเทศกาลลอยกระทงทุกที่ ก็เลยเป็นการทำให้ประชาชนแบบคึกคืนมาก ปีนี้ก็เหมือนกับว่า ตรงนั้นก็มีจัดตรงนี้ก็มีจัดลูกค้าก็เลยแบบอุ๊ยน่าซื้อน่าขายเขาก็เลยแบบซื้อไป และอย่างเราก็แนะนำเขาว่าแน่นอนขายดีแน่นอน เพราะคนไทยต้องลอยทุกปีอยู่แล้ว กระทงเป็นประเพณีของไทยอยู่แล้วอะค่ะ
ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยในงานลอยกระทงปีนี้ กองบัญชาการนครบาลได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ในสังกัดกว่า 10,000 นาย เพื่อมาดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยจะมีการตั้งด่านเพิ่มเติมอีก 88 จุด นอกเหนือจากเดิมที่ตั้งอยู่แล้ว เพื่อป้องกันเหตุร้าย และการกวดขันการตรวจวัดแอลกอฮอล์ พร้อมกันนี้ได้ขอความร่วมมือประชาชนงดเว้นการจุดพลุ ดอกไม้ไฟหรือประทัด เนื่องจากอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ รวมไปถึงการปล่อยโคมลอย การยิงแสงเลเซอร์ หรือเล่นอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ซึ่งหากฝ่าฝืนจะต้องรับโทษตามกฎหมาย